ลมแรงนะครับ นั่งตกปลาดูนก แม่บ้านลูกนอนเปลนะครับ บรรยากาศ ตกปลาผ่อนคลายในวันหยุด สบายสบายนะครับ แต่ตีเหยื่อปลอมไม่ไหวครับ วันนี้ร้อนจัด บรรยากาศ ตกปลา พันไร่นะครับ ล็อกละ 100 ไร่ ล็อกมีบ่อใหญ่ 500 ไร่ ของน้อง ชิวๆ ตกปลา กาดนกเพียบ นกมันไล่หน่อย บรรยากาศนกธรรมชาติเยอะแยะนะครับ ริมตลิ่ง ปลานี่ก็ได้ 10 กว่าตัวละ เดี๋ยวจะกลับละ เพราะว่าร้อนจัด